ขึ้นเลย
หลับอีกแล้วไอ้เหี้ย หลับอีกแล้วไอ้สัตว์
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
หลุดเลย เกียร์สองไปสาม ฝาโปรงกูพังหมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรเล้าเกียร์เดียวเองหลุดเลย
อินเตอร์หลุด ไม่ร้อน
เอาหัวขวาไปเลยแล้วค่อยตัดซ้าย ขึ้นเลย ออกซ้ายไปเล่นได้ต่อ พอแล้วพอแล้ว ชอบชอบ เข้าปั๊มเข้าปั๊มเข้าไปเลย
ท่อหลุดแน่เลย หลุดนะไม่เห็นบึ้นบึ้นอยู่
หลับอีกแล้วไอ้สัตว์
เป็นไรครับเป็นไรครับ อาการเป็นไง
<laughs>
เกียร์เดียวเองเฮีย อุ้ย
ฝาโปรงกูพังหมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรเล้าเกียร์เดียวเองหลุดเลย
ว้ายร้อน
หลุดมาตั้งแต่สะพานแล้ว
ถึงว่าวิ่งไม่ออก
ไม่เคยหลุด
ดีนะไอ้โกขับเกียร์ถอยเมื่อกี้ไม่งั้นแซงไปแล้ว
มึงทำเมื่อไหร่อ๋อเดี๋ยวดับ เดี๋ยวแม่มันเป็นที่เหี้ยไว้หรือมัน
มันไม่มีตัวยึดเกี่ยวไง
กี่เกียร์อะไรตะเกียเกียร์เดียวเองหลุดเลย
น้องมีแอลกอฮอล์ไหม
เกียร์สองไปสาม
เดี๋ยวก็พุ่งมาฟึก
อ่ะก็กูกดก็หน้าทับทิม
สะพานนี้กูเข็ดแล้วไอ้เหี้ยกูบอกเลย
ยังงงเลยไอ้เหี้ยไปกดเด็กหรือจังวะไอ้สัส
อ๋อมันหลุดมันมันมัน
เล่นกับมันก็ลืมไปแล้วแล้วมันหลุด ไม่งั้นได้ถึงบ้านนั่งชิวๆ <laughs> เหนื่อยอีกนะฮะเชือกกูเหล็กรูมัด
มีวิธีทำให้มันแน่นว่าหรือแบบแน่นนาน
เดี๋ยวพ่อกูมัดให้เชือกอ้อมลงล่าง
แล้วก็มาที่
พอแล้วเพื่อนพอแล้ว
มีความสุขเห็นเพื่อนซ่อมรถ
ไม่น่าเล่าเพื่อนเลย
เอ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตัดผมดีกว่า
<laughs> รถแรง รถแรง ไอ้เหี้ย
ๆหลวมยังไว้สัตว์ มันน่าเบื่อเลยคนชอบหลุดไหนเหี้ย
เดี๋ยวก็ไปตัดต่อเลยสองนาที
อุ้ยเย็ดแม่แบตก็ร้อนเหรอวะไอสัตว์ โอ้ยอะไรยัดเกียร์สามเกียร์สี่ไอ้เหี้ย
มันซิ่งอะขอโทษที
หลุดแล้ว
ตัก
หลุดแล้ว
ยังไงยังไงนะยังไงนะทำหน้าดิ
รอบเดียวนั้นเนี่ย
ลองจับดูสิครับ จับหูอืม
เหี้ย
สดชื่น
ร้อนไอ้เหี้ย
ดันกับรถเดิม
ถ้าเช็ดก่อน ไอ้นี่มันจะไอ้นี่วะ
ฟอร์ดเดิมๆดันกันเองพังกันเอง เรียบร้อยยัง
จำได้อย่างเดียวแฮช
ไป ไอ้เหี้ยไม่หลุดแล้วไอ้สัตว์ สองพันยี่สิบเจ้าปัญหา
ไปแล้ว
เปิดไฟหน้าดิ ปิดเปิดใหม่เฉลี่ย ยังรอ ไปกันต่อ ไอคนนี้มันอยากได้คลิปแล้วถ่ายเล่นๆเมื่อกี้ออกมาซัดเล่นสักหน่อย <laughs> ทออินเตอร์หลุดเลยเป็นไง
หยอกไม่ได้เลย
อยากไม่ได้เลยเราก็ค่อยไปแล้วทีนี้ แต่มายี่สิบเครื่องสามพันด้วยนี่ <laughs> ไปแล้วไปแล้วมันจะเอาอีกหลุดอีกกูไม่ใส่ให้อีกนะ
เออกูไม่ใส่อะนะ
ไอ้เหี้ยท่ออินเตอร์หลุด
กูไม่หยอกกูไม่หยอก
หลุดหลุดทุกห้าร้อยเมตรไอ้สัตว์
กูไม่หยอกแล้วนะ
พลังมาสกิพลังพวกครับ
มองอะไรมองอะไร
เจอตัวแล้ว เลี้ยวไม่ได้ทางปิด มันจะหลอยเลี้ยวไอ้เหี้ยทางปิด ต้องไปกลับรถใต้สะพานนู่น
จับรถเดี๋ยวกดอีกหลุดเดี๋ยวหลุดอีก
คันนี้ใช้บูทอยู่เท่าไหร่ฟอร์ด ซี หก เดิมๆคันนี้
สามห้า
สามสิบห้าใช่ไหมไหลๆประมาณ สามแปด ถึงปะ
สี่สิบ
สี่สิบโอ้โหแต่แต่แต่ท่ออินเตอร์เดิมไม่หลุดอันนี้อันนี้ท่ออินเตอร์เดิมหมดเลยคันนี้ ส่วนคันนู้นท่ออินเตอร์แต่งหลุดเอาหลุดเอาเลย
งานจุ
ก็ดิ่งวิ่งดีอยู่ ไปเดี๋ยวเจอกันใหม่กับช่อง Cameraman Racing ครับผมแล้วเจอกันครับ